สวัสดีครับ สวัสดีครับ ช่องโดมน้อยผ้าไทยครับ โดมน้อยผ้าไทยทางช่อง YouTube ด้วยครับพี่น้องเด้อ วันนี้มาทักทายพี่น้องยามมื้อแลงนะครับ ทักทายยามมื้อแลง มาเบิ่งว่าโดมน้อยเฮ็ดหยังแหน่ยามมื้อแลงยามมื้อแลงเฮาก็สิ รีดผ้ากาว รีดผ้ากาวตัดชุดเพื่อส่งลูกค้าอีกนะครับ นี่เป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะครับแจ็คเก็ตที่ลูกค้าสั่ง เฮาก็สิตัดตามแบบนะครับ ตัดตามแบบนี้เลย เสื้อผู้ไทย เสื้อผู้ไทย เสื้อแจ็คเก็ต เฮาก็ตัดครับพี่น้องรับตัดราคาบ่แพงครับ นะครับสิพามาเยี่ยมชม นี่คือ ที่ลูกค้าสั่ง ลวดลายสวยงาม ลวดลายสวยงามทีเดียวครับ นี่เลยนะครับ ผู้ใดอยากได้เนาะเงินอาจสิโลกจักหน่อย เพราะว่า ตรงนี้คือ พอเราตัดสุดเนาะพี่น้องเนาะมันก็สิรกนิดนึงนะครับตัวนี้สวยลายสวยมาก สวยงาม นะครับ นี่คือข้างหลังของเสื้อสวย นะครับ ตัวนี้ก็สวย งามแห้งครับ ตัวนี้งามแห้ง สวยมากนะครับ สวยจริงๆ งามดีตัวนี้ใส่งามพอดีพอดี ตัวนี้ด้วยนะครับ สวยมาก สวยงามจริงๆ เล่นลายเล่นอะไรเงี้ย สวย ครับ ตัวนี้ก็สวยครับ ของลูกค้า ลูกค้าสั่ง3ตัวทีเดียวเลยลวด นี่ด้วย อันนี้ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ XL ใส่ได้หมดเลย นะครับ แล้วก็โดมน้อยก็จะพาไปเที่ยวเยี่ยมชมบ้านโดมน้อย นะครับ นี่คือ บรรยากาศบ้านโดมน้อยนะครับ บ้านโดมน้อยบ้านหลังใหม่ บ้านหลังใหม่ของเฮา นี่คือบ้านหลังใหม่ นี่คือบ้านโดมน้อยที่โดมน้อยอยู่นะครับ นี่เลย บ้านที่โดมน้อยอยู่ตัดชุดบ้านหลังใหม่ นะครับ ตัวนี้เลย นะพี่น้อง นี่ ตัวนี้จะเป็น ข้างๆบ้านนะครับ ข้างๆบ้านเขาก็จะมีสวนดอกไม้ สวนดอกไม้นะครับ นี่เลยข้างๆบ้านมีสวนดอกไม้มี อันนี้เลยนะครับ สวนดอกไม้เล็กๆให้เราเดินชม แมนครับแมนเนี่ยมาแรกเขาจะเป็นสิ พอมาเอานี่ไปน้ำนี่ มาเอานี่ไปน้ำ ได้อยุบอกปลาน่ะ เอาเมื่อไหร่อยู่บ่เนี่ย หนักอยู่ดิ ได้หลายบ่ปลา หลายเติบอยู่ พอได้กินอยู่ มันหลายคนเนาะ มาเขาซื้อผู้เดียวมันสิ 11 คนเนาะ คนละ คนละ 10 โล ว่าหมูตัวใหญ่ก็บ่สิ 5 โล ไปปลากระแยงอีก แบ่งแล้ว มันสิคนละ 20 โลตัว มันกิโลละ 10 บาทเลยเนาะ มาซื้อตัว
เออ บอกอีแม่ปิ้งปลา บอกอีแม่ปิ้งปลามาให้อยู่
พี่น้อง ลืมหมดพี่น้องเลย โอ้ย ตาย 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 อันนี้ห้องนะครับ หลังบ้าน หลังบ้านโดมน้อยครับ มาเลยหลังบ้านนะครับ หลังบ้านอันนี้ เป็นหลังบ้านโดมน้อยครับ นี่เลยนะครับ เป็นตาอยู่อยู่เด้พี่น้อง หลังบ้านเปิดกว้าง หลังบ้านครับ หลังบ้านเขาก็จะโอเคอยู่พี่น้อง ตรงที่เราทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะ ครับ อยู่จั่งซี้แหละครับ อยู่กับลูกสาว อยู่กับลูกกุ้งนะครับ เป็นคนซอยตัดชุดตัดหยังให้ ก็ฝากผลงานแหน่เด้อครับเด้อพี่น้อง โดมน้อยผ้าไทย ทางช่อง YouTube โดมน้อยผ้าไทยทางช่อง YouTube เป็นช่องเล็กๆ นะครับ เป็นช่องน้อยๆ พอให้โดมน้อยได้ทำมาหากินนะครับ ซอยกันแชร์ ซอยกันเชียร์ ซอยกันสนับสนุนนะครับ กระทั่งเฟซบุ๊กกะโดมน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆ คนที่มีส่วนร่วม ขอบคุณลูกค้าทุกๆ คน ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุน ขอบคุณทุกๆ ท่านที่อุดหนุน และก็เมตตาโดมน้อยครับ พวกเฮากะสู้ไปนะครับ สู้ไป เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ อย่าลืมนะครับ โดมน้อยผ้าไทยทางช่อง YouTube ขอบคุณครับ